ครับคนเยอะ
เดี๋ยวไปเล่นกันหน่อยไหม
ครับอาจารย์ไปทักทายหน่อยครับ
เฮ้ยขอมาจูดิ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับอาจารย์ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับอาจารย์ครับ
เอาหมาจำผิดคนแล้ว
<laughs> ครับ
ครับดูกันแล้วเนี่ยดูแรงมันเยอะเนี่ย
ไม่รู้แล้วล่ะใครเป็นใคร
นี่ครับเขาขอมาเยอะนะ เอาที่เก็บมาเปล่านี่ไง
นี่โอ้ครับ เตรียมพร้อมนะครับ
ตื่นเต้น
มีพกน้ำมาให้น้องด้วย
คอกกี้เยอะข้างในอะ5 ตัวเออยังตื่นเต้นสถานที่ใหม่เจอเพื่อนมาเจอเมื่อกี้ก็บอกมาบ่อย
หนี
เจอกันโดยไม่นัดหมาย
<laughs>
คนหน้าเหมือน
คนหน้าเหมือนนะครับ
ตื่นเต้นหมาคอกกี้นี่ไม่ทำไมหางยาววะทำไมคนอื่นเขาหางสั้น ไม่ตัดหางเหรอเนี่ยอ๋อไม่ตัดหาง
ปกติมีหางเว้ย
หมามีหาง เอาเหรอ เกิดกับเราไปเรื่อยแหละ ไปลูกไป
วันนี้ก็ได้ความรู้นะครับน้องคอกี้ปกติจะมีหางนะครับ
อันนี้ เดี๋ยวต่อไปจะขยายนู่นเลย
ถึงจุฬาเลยนะ
ถึงนู่น
โอเคโอเค
โอเคบ๊ายบาย
ครับ ส่งอาจารย์กันก่อนนะครับ
แขกดีเว้ย
<laughs> คุ้นๆนะครับ
อยู่ว่าเดียวกันแหละแต่ว่ามันก็ไม่คุ้นมันก็หมาก็เก่งนะมันแยกฝาแฝดได้เว้ย
โอ้ครับ
ใช่ไหม
แต่รู้ครับ